สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาไลน์นะครับในเดือนตุลาคม หกสิบสี่ สามารถกดข้ามไปในนาทีที่ สองครึ่งได้เลยนะครับจะเป็นเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาไลน์นะครับในเดือนตุลาคม หกสิบสี่ ในเวอร์ชัน Final Call นะครับการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี หกสิบสี่ ก็ดี หรือว่าอาจจะเป็นการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อน Big Crash The Bust The Burst นะครับในปี หกสิบสี่ ก็ดีนะครับต้องบอกว่าตอนที่หนึ่งได้ผ่านพ้นไปแล้วนะซึ่งจะไม่ได้จัดซ้ำอีกนะครับในปี หกสิบสี่ นะยังเหลือตอนที่สองนะตอนที่สองนี่จะจัดขึ้นในเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบสี่ เนี่ยนะครับเวลาเที่ยง สี่ห้า ถึงประมาณ สี่โมงสิบห้า นะครับแต่ส่วนใหญ่จะล้นนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะก็จะพูดถึงการประยุกต์ผ่านมุมมองสามเหลี่ยมสามมุมของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับ Technical ข้อมูลเชิงสถิติ แล้วก็ Cycle วงรอบวัฏจักร แล้วก็ Sentimental นะครับการมองผ่านทิศทางกระแสนักลงทุนผู้บริโภคและผู้จัดการระบบนะครับธนาคารกลางนะจะมาคาดการณ์ถึงโอกาสของการเกิด The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการขีดเส้นใต้นะครับ Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดเรื่องของ Debt Crisis วิกฤตหนี้สิน แล้วก็ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ได้หรือไม่อย่างไรนะครับอันท่านที่สนใจนะครับเวอร์ชัน Final Call นะซึ่งเป็นการอัปเดตนะครับล่าสุดขึ้นมา อย่างที่บอกนะครับ อันนี้จะเป็นการพูดในปี หกสิบสี่ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับนะเลยจากนี้ไปไม่มีแล้วนะครับสองตอนนี้ถ้าท่านที่สนใจต้องรอไปในปีหน้า หกสิบห้า เลยนะครับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับนะในตอนที่สองของเวอร์ชัน Final Call นะครับในไลน์ส่วนตัวผมเสกเก้าห้าเก้าเก้านะครับหลักการมองของผมคือเตรียมตัวเร็วดีกว่าช้านะเตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวด้วยหลักความไม่ประมาทนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่รอตอนที่สามนะซึ่งเป็นตอนต่อจากสองตอนแรกนะครับต้องรอสักนิดนึงนะในปลายปี หกสิบสี่ ถึงต้นปี หกสิบห้า เพราะมันมันคือเหตุการณ์สถานการณ์นะที่เกิดขึ้นหลัง Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ผมจับตาดูในสองตอนแรกอยู่นะก็เชื่อว่าโอกาสนะที่ผมยังคาดการณ์เกิดในปี หกสิบสี่ ยังมีอยู่นะแต่จะล้นไปในปี หกสิบห้า ก็มีอยู่นะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะและพิจารณาก่อนนะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับว่าจะมีคนสามกลุ่มที่จะเกิดขึ้นนะครับในสภาพของทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับจะมีหนึ่งกลุ่มที่รับรองแน่นอนนะครับว่าจะอยู่รอดปลอดภัยมาดูกันนะครับว่าหนึ่งกลุ่มนั้นคือกลุ่มไหนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในสถานการณ์และสภาพนะของทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับหลังนะจากเกิด The Bust นะ The Bust คืออะไรครับ คือการร่วงเพลครั้งใหญ่นะอย่างกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่พูดถึง Global Deflationary Bust การร่วงเพลครั้งใหญ่ทั่วโลก และเกิดสภาวะเงินฝืดนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีคนอยู่ สาม กลุ่มที่จะเกิดขึ้นนะเมื่อเกิด The Bust และสภาพเช่นนี้ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับ มาดูกันว่าคนกลุ่มแรกนะที่ผมพูดถึงเนี่ยนะคือกลุ่มไหน คนกลุ่มแรกเนี่ยนะครับก็คือนะเขามองเห็นนะช่องทางโอกาสนะครับ และก็สถานการณ์นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับจากอดีตนะมาถึงปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มคนที่ค่อนข้างรู้เข้าใจนะถึงกลไกนะของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยม แล้วก็ระบบการเงินแบบใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาที่เรียกว่า debt based system มันระบบ debt based system คืออะไรครับ คือทุกวันเนี่ยนะเงินที่เราพิมพ์ออกมาเนี่ยนะมันก็คือใช้ฐานของหนี้สินคือพันธบัตรรัฐบาลนะเป็นตัววางค้ำประกันนะเพื่อจะพิมพ์เงินออกมานั่นเอง ก็แปลว่าจริงๆเราไม่ได้มีเงินหรอกครับ เราก็ทำการกู้เงินนั่นเอง คือกู้เงินในอนาคตนะผ่านทางด้านพันธบัตรรัฐบาลนะมันกลุ่มคนกลุ่มแรกที่เข้าใจนะระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยมนะครับ ที่ต้องกระตุ้นเราให้ผู้คนเนี่ยนะมีการลงทุนเยอะๆนะมีการบริโภคเยอะๆ มีการซื้อขายเยอะๆ ซึ่งต้องใช้เงินนะครับในการหมุนเวียนกระตุ้นนะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มที่หนึ่งก็จะมองเห็นโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยนะจากเงินที่พิมพ์มาจากหนี้สินในอนาคต และกลุ่มนี้ก็จะสามารถนะที่จะใช้เงินทุนเหล่านี้แหละครับในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ แล้วก็ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับที่ลดอัตราดอกเบี้ยลงเข้าใกล้ศูนย์ แล้วก็พิมพ์เงินออกมาจำนวนมากเนี่ยนะก็ดันก็หนุนนะครับให้สินทรัพย์ทางการเงินนะครับ แล้วก็ในบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยสามารถกู้เงินนะในต้นทุนที่ต่ำเพราะดอกเบี้ยมันเป็นศูนย์เข้าใกล้ศูนย์ ก็มาลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆนะหรือว่าในธุรกิจนะบางประเภทก็สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้คนกลุ่มนี้นะครับ อันนี้คือคนกลุ่มที่หนึ่งที่ได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะจากระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยม และระบบการเงินแบบใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาเรียกว่า debt based system เป็นเพราะว่าเขารู้เขาเข้าใจกลไกการทำงานของระบบทุนนิยมบริโภคนิยมในขณะนี้ และระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา สามารถจะสร้างความมั่งคั่งนะขยายความร่ำรวยได้อย่างไร นะในตลาดการเงินต่างๆนะครับ นี่คือเป็นเพราะเขาเข้าใจนะหลักการทำงาน นะและก็นโยบายของธนาคารกลางต่างๆนะครับนะที่จะ กระตุ้นนะครับเศรษฐกิจให้เติบโตนะไปในทิศทางนะที่ทำให้เกิดการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงิน มันกลุ่มคนกลุ่มที่หนึ่งนะจะได้ประโยชน์นะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับ จนถึงขณะนี้นะก็ยังได้ประโยชน์อยู่เพราะว่าสินทรัพย์ทางการเงินนะที่ได้รับการอุดหนุนพยุงช่วยเหลือ นะครับจากนโยบายผ่อนคลายทางการเงิน คิว อี นะนโยบายดอกเบี้ยระดับต่ำหรือเป็นศูนย์ นะครับทำให้สินทรัพย์ทางการเงินนี้มันเฟ้อสูงขึ้น นะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ได้รับประโยชน์นะครับความร่ำรวย นะจากการที่ทำตนเนี่ยสอดคล้องกับนโยบาย นะทางการเงินการคลังนะครับในขณะนี้นะฮะ นี่คือประโยชน์นะครับนะของคนกลุ่มแรก นะซึ่งขณะนี้ร่ำรวยอยู่ แต่ถามว่ากลุ่มที่หนึ่งปลอดภัยไหม เดี๋ยวผมมองว่า ก็อยู่ที่ว่า คนกลุ่มที่หนึ่งเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงไหมในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดตามมาเนี่ยคือมันอาจจะเกิด Big Crash the Bust เนี่ย คนกลุ่มนี้มองออกหรือเปล่า ถึงการเปลี่ยนแปลงว่าอาจจะเกิด นะเงินฝืดครั้งใหญ่นะสินทรัพย์ทางการเงินนะครับนะอาจจะเกิดสภาวะเงินฝืด นะเปลี่ยนแปลง นะเขามีการมองเห็นไหมนะปรับตัวได้ทันไหมออกทันหรือไม่นะครับ ในขณะที่ตลาดทุนนะในตลาดหุ้นเนี่ยกำลังขึ้นสูงสูงสูงเนี่ย นะถ้ามันเกิด Big Crash the Bust ลงมาเนี่ยร่วงลงมาจากยอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาออกทันหรือเปล่าปรับตัวทันหรือเปล่าแน่นอนนะเขาได้ประโยชน์จากช่วงทศวรรษสองทศวรรษที่ผ่านมานะแต่ว่าในทศวรรษนี้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้นะเขาออกทันหรือเปล่าถ้าออกไม่ทันก็ไม่ได้ประโยชน์ถ้าออกทันเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะคือกลุ่มคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย ก็คือกลุ่มคนอาจจะเป็นชนชั้นกลางชนชั้นล่างทั่วๆไปนะที่ตื่นเช้ามาก็ไปทำการงาน นะจะไปเป็นลูกจ้างนะไปเป็นคนงานนะครับไปเป็นพนักงานบริษัท นะทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมบ้างนะการให้การบริการบ้างนะก็คือชนชั้นกลางชนชั้นล่างคนทั่วไปฮะในสังคม นะที่ตื่นเช้ามาก็ต้องขึ้น นะระบบรถไฟฟ้านะรถรางนะรถขนส่งสาธารณะต่างๆเนี่ยไปทำงาน นะไปรับค่าจ้างนะไปรับเงินเดือน เพราะว่าตนเองไม่รู้ว่าระบบเศรษฐกิจการเงินแบบเนี้ย นะนโยบายต่างๆมันมันเอื้อมันให้ประโยชน์อะไรกลุ่มไหนภาคส่วนไหนอย่างไร นะคนกลุ่มนี้ก็จะไม่รู้เลยนะเพราะว่าไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ทำความเข้าใจนะถึงเรื่องของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยม ว่าเขากระตุ้นเราด้วยวิธีไหน นะเขาบริหารจัดการการเงิน นะทุนมันไหลเวียนมาได้อย่างไร นะเขาสร้างเงินได้อย่างไร สร้างเงินจากหนี้สิน นะครับ เขา เอ่อ สร้างเงินต่างๆเหล่านี้ขึ้นได้อย่างไร เรื่องของเงินเฟ้อเป็นอย่างไร เงินเฟ้อเงินฝืดเกิดขึ้นได้อย่างไร พูดง่ายๆคืออาจจะเป็นชาวบ้านชาวช่องนะ ชนชั้นกลางชนชั้นล่างที่ไม่มีความรู้เรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของการเงินเลย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะใช้จ่ายนะ แล้วก็เชื่อไปตามที่ระบบบอก อย่างเช่นการใช้สินเชื่อ การกู้หนี้ยืมสิน นะ มาลงทุน มากิน มาใช้บริโภค นะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยพอใช้มากขึ้นมากขึ้น ใช้เกินตัว ใช้เกินกำลัง นะ และไม่รู้ว่านะขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้นในข้างหน้า หนี้สินที่พอกพูนขึ้นนะ จะจัดการบริหารได้ไหม ก็จึงทำให้การกินใช้บริโภคนี่พอกพูนหนี้สินมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ และในที่สุด นะ เมื่อบริหารจัดการหนี้สินไม่ได้ก็ติดกับดักหนี้สิน พอติดกับดักหนี้สินในภาวะเศรษฐกิจที่พลิกผันผันผวนก็ไม่มีความรู้อีกนะว่ามันพลิกผันผันผวนได้อย่างไร นะ เพราะว่าติดกับดักนะของเรื่องของทุนนิยมบริโภคนิยม นะ อยากกินหรูอยู่สบายนะ อยากจะ พบเจอสิ่งดีๆ แต่ว่าไม่มีเงินก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมากินใช้บริโภค จนเป็นหนี้เป็นสินนะ จนหลังแอ่น จนอาน นะครับ แล้วสุดท้ายก็ออกไม่ได้ เมื่อออกไม่ได้อะไรที่จะตามมานะ สิ่งที่ตามมาก็คือหนี้มันท่วมทับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบุคคลที่ นะครับหมดสภาพไป นะในระบบเศรษฐกิจการเงินเช่นนี้นะครับ ทุนนิยมบริโภคนิยม แล้วก็ระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา เพราะว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่นั่นเอง นะเป็นเพราะว่าเชื่อในระบบ นะเชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะเพราะว่าไม่มองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ก็กลายเป็นติดกับดัก นะติดกับดักของระบบนี้ ติดกับดักของหนี้สินนะครับ จนสุดท้ายก็ทำไมครับ ก็หมดสภาวะที่จะพึ่งพาตนเองได้ นะครับ ก็กลายเป็นบุคคลที่พึ่งพาตนเองไม่ได้ เมื่อพึ่งพาตนเองไม่ได้ ก็ต้องอาศัยสังคม อาศัยรัฐบาล นะเพื่อความอยู่รอด หรือไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ต้อง เอ่อถูกทิ้งไว้ นะ ก็คือตามการเปลี่ยนแปลงไม่ทันถูกทิ้งไว้ นะ จะเป็นคนที่ไร้บ้าน นะ เป็นคนที่ เอ่อไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ต่อไป ต้องอาศัยความช่วยเหลือ จากรัฐบาลแล้วก็จากสังคมนะครับ อย่างที่เราเห็น ยุคสมัยนี้ก็มีนะครับ ก็เชื่อว่าเราสามารถมองเห็นได้ในทั่วๆไป นะ ผู้คนที่ล้มละลาย นะ หมดตัว นะ ไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่อาศัย นะ นอนข้างถนน นะครับ ต้องพึ่งพา เอ่อความช่วยเหลือจากสังคม รัฐ แล้วก็ทางการกุศล นะฮะ เพราะนี่นี่คือกลุ่มที่สอง นะกลุ่มที่สองนี่ก็ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ เพราะว่า ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เพราะว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน ในปัจจุบัน บริหารจัดการทรัพย์สินตัวเองไม่ได้ จนพอกพูนเป็นหนี้สิน นะและสุดท้ายก็เอาตัวไม่รอดนั่นเอง ก็จะเป็นกลุ่มคนเขาเรียกว่าถูกทิ้ง นะเนื่องจากว่า ความไม่รู้ นะเพราะว่าไม่ได้สนใจศึกษา นะครับเรื่องของกลไกของระบบเศรษฐกิจการเงิน นะจึงกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่า กลายเป็นว่าจัดการตัวเองไม่ได้ นะพึ่งพาตัวเองไม่ได้ นะก็หมดสภาพไปก็เกิดความเครียดวิตกกังวลไป นะครับอันนี้คือกลุ่มประเภทที่สอง นะซึ่งแน่นอนกลุ่มประเภทที่สองนี้ก็ ไม่ปลอดภัยแน่นอน นะกลุ่มที่หนึ่งที่เล่าไปแล้วนะถ้า มองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่ปลอดภัยกลุ่มที่สองนี่ก็จะไม่ปลอดภัยกลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่รู้เข้าใจ นะครับแต่ไม่ใช่กลุ่มที่หนึ่งและไม่ใช่กลุ่มที่สอง นะเป็นเพราะว่า ไม่ได้เกาะกระแส นะของการที่จะขยายความมั่งคั่งร่ำรวยบนความเสี่ยง นะขยายความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับ ด้วยการที่เสี่ยงนะในเรื่องของหนี้สิน นะเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนที่มากเกินไป แต่ว่าใช้สติปัญญาในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันทุนนิยมบริโภคนิยม ระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา แต่เป็นเพราะรู้เพราะเห็น นะแต่ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง นะใช้ สติปัญญาให้มาก นะใช้ความมีเหตุผลให้มากใช้ความพอประมาณให้มาก และมีภูมิคุ้มกัน คือมีทางหนีทีไล่ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะความไม่เที่ยง นะความที่ เราเห็นเหตุปัจจัยนะที่จะส่งผลไปอนาคต เราเห็นหนี้สินที่สร้างขึ้นพอกพูนมากขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ที่จะเป็นกับดักหนี้ถ้าเราใช้จ่ายนะด้วยความไม่มีเหตุผลนะไม่พอประมาณแล้วก็ไร้ซึ่งภูมิคุ้มกัน เราอาจจะเป็นกับดักหนี้สินได้ ในขณะนั้นเองเราก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง นะที่จะสร้างความร่ำรวยอะไรมากมาย นะครับที่อยู่บนความเสี่ยงของการใช้หนี้สิน เพราะว่ามันสามารถพลิกผันผันผวนแปรปรวนได้ ตามที่ผมเล่านะครับ เพราะว่า ถ้ามันเกิด Big Crash The Bust The Burst ขึ้นมาเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์และสภาพในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ก็จะเปลี่ยนไป จากทศวรรษที่แล้วนะครับในทศวรรษ สองพัน หรือว่าทศวรรษ สองพันสิบ เพราะว่าความไม่จีรังยั่งยืนนั่นเอง นะเพราะว่าบางคนอาจคิดว่า จะสามารถสร้างความร่ำรวย นะในทศวรรษนี้เหมือนในทศวรรษ สองทศวรรษที่แล้วนะครับ แต่ว่ามองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงผันผวนของสภาวะ the bust the burst อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เรียกว่าอาจจะขาดภูมิคุ้มกัน มันกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองเนี่ยยังไม่ปลอดภัยนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือกลุ่มที่สามนี่แหละครับ ผู้ที่ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับ มีเพียงหนึ่งกลุ่มเท่านั้นที่รับรองแน่นอนนะครับว่าจะอยู่รอดปลอดภัย นะ อันนี้ก็คือพระปรีชาสามารถนะครับนะของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในที่พระองค์มองเห็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะที่สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับกับคนทุกชนชั้น ทุกประเภทการงานทั้งเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นลูกจ้างนะครับ เพราะมันคือหลักการนั่นเอง หลักการของการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผล นะมีความพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน นั่นแหละครับผมนึกบอกว่าในสามกลุ่มนี้ สองกลุ่มแรกยังไม่แน่นอนนะครับ ผมยังมองไม่เห็นการรับรองผลแน่นอนว่าจะ อยู่รอดปลอดภัยแต่กลุ่มที่สามนี่แหละครับมีหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับที่ผมมองแล้วรับรองแน่นอนว่าจะอยู่รอดปลอดภัย คือผู้ที่ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เพราะฉะนั้นจึงฝากไว้ทุกท่านนะครับได้พินิจพิจารณาแล้วกันนะสำหรับหลายท่านที่อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยม นะระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมากลไกการทำงานของมันต่างๆนะว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะสถานการณ์และสภาพที่จะเกิดในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เป็นอย่างไร นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนในช่องนะครับก็สามารถนะตามอัธยาศัยในชื่อและที่เลขที่บัญชีตามนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ